สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับเมนู
ปลาร้าขนุน
ต้มปลาร้าขนุนนะครับ
อ่า
นี่เราจะทำพริกแกงก่อนนะ อันนี้มีอะไรบ้างคุณเมีย มีพริกนะครับ นี่ใส่พริกลงไปแล้ว มีกระเทียม
อ่าดู
มีกระเทียม มีหอมนะครับ มีกระชาย มีตะไคร้ แล้วก็มีขมิ้นนะครับ มีข่าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทำพริกแกงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะโขลกพริกแห้งก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่อย่างอื่นตามลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ เราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะครับ หลังจากเราตำพริกไว้ก่อนนะ นี่ เดี๋ยวคุณเมียก็จะตำทุกอย่างรวมกันนะครับ นี่นะครับ เราตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะ เราก็ตั้งไฟเอากะทินะครับ เดี๋ยวจะผัดกับพริกแกงนะครับ ที่คุณเมียได้ตำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอกะทิร้อนแป๊บนึงนะครับ นี่กะทิเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะผัดนะครับ นี่ ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยนะครับ อืม เหลืองขมิ้นนะครับ ขมิ้นเราปลูกเองเลยนะเนี่ย อ๋อ กลิ่นมาแล้วครับ
หา
เนี่ยนะครับ ผัดหอมแล้วนะ พอเครื่องหอมเนี่ย เออ เราก็เติมกะทิลงไปนะครับ นี่ นะครับ จะเติมนะ ก็เสร็จแล้วนะครับ พอดีวิดีโอเรามันเต็มนะ ผมก็เลยต้องตัดบางส่วนออกก็เสียดายนะครับ ที่ถ่ายให้ดูไม่ครบนะ แต่ว่าคือหลังจากที่เราผัดกะทิกับพริกแกงแล้ว เราก็เติมน้ำปลาร้าเจ แล้วก็ตัวเทมเป้นะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว เกลือชมพูนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยการเติมลูกโดดเข้าไปนะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ต้มขนุนปลาร้าเจของเรานะครับ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ